สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ เพื่อนๆนักลงทุนคุณเป็นคนมีความสามารถนะครับ วันนี้ขอนำเสนอ นะครับในหัวข้อว่าด้วยคุณสมบัติของหุ้นพอร์ตเกษียณรวยนะครับ เป็นหุ้นบริษัทที่เหมาะสำหรับคนไม่ค่อยมีเวลามาศึกษาดูหุ้น เพียงแค่แวะเวียนมาเยี่ยมเยียนตรวจสอบปีละครั้งสองครั้งก็พอถือยาวๆได้แบบสบายใจเพราะว่าเราศึกษาค้นคว้านะครับอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้ว แล้วก็เวลาเพื่อนๆได้รับเงินปันผลจาก บริษัทนะครับที่เราเข้าไปลงทุนก็ให้นำเงินปันผลเนี่ยกลับเข้าไปลงทุนต่อนะครับมี7ประการใหญ่ๆด้วยกันนะครับประการที่1เพื่อนๆถามว่าเป็นหุ้นบริษัทขนาดใหญ่ขนาดกลางหรือขนาดเล็กนะครับทุนจดทะเบียนเท่าไหร่ราคาพาเท่าไหร่ ทุนออกชำระเต็มแล้วหรือไม่ถ้าบริษัทไหนที่ทุนออกชำระแล้วยังไม่เต็มให้เพื่อนๆเว้นไปเลยนะครับที่ มันมีนะครับ พูดง่ายๆคือถ้าเราซื้อ อย่างเช่นทุนจดทะเบียน200ล้านนะครับเขาเพิ่ง ออกชำระไป150ล้านเนี่ยมันยังขาดอีก50ล้านนะครับ แล้วถ้าเราเข้าไปซื้อหุ้นแบบนี้ ก็เหมือนกับนะครับเรายังเป็นหนี้บริษัทนั้นๆอยู่อีก50ล้านนะครับ หมายความว่าอย่างไรเหมือนกับเพื่อนๆเนี่ยนะครับไปซื้อของที่ร้านนะชำทั่วๆไปเนี่ยนะครับ200บาทราคาสินค้านะครับแต่เพื่อนๆบอกว่าขอจ่ายก่อน150บาทนะครับ หมายความว่าเพื่อนๆเนี่ยเป็นหนี้ร้านค้าอยู่อีก50บาทนะครับร้านค้านะครับเป็นเจ้าหนี้มีสิทธิ์ที่จะทวง50บาทและเพื่อนๆยอมรับได้ไหมครับว่าเรายังเป็นหนี้ร้านค้า อยู่อีก50บาทนะครับมันเป็นอย่างนี้เลยนะครับหุ้นบริษัทเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกนะเพิ่มทุนจากเราได้นะครับ ฉะนั้นแล้วก็เรื่องของบริษัทขนาดใหญ่กลางเล็กเนี่ย ถ้า เข้าเกณฑ์ข้ออื่นก็ถือว่าใช้ได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นบริษัทขนาดกลางและใหญ่เนี่ยค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับเพราะว่าเขามีทุนหรือสายป่านเนี่ยยาวกว่านะครับแล้วก็มีมันสมองอยู่ในบริษัทเนี่ยเยอะนะครับเขามีคนเยอะนะครับ ประการที่2หากเป็นกองทุนรวมต้องมีกองทุนอื่นหรือบริษัทเข้าไปถือหุ้นอย่างน้อย 7-10 บริษัทกองทุนขึ้นไปนะครับประการที่3บริษัทหรือกองทุนรวม มีอายุสัญญาเท่าไหร่หรืออีก20ปีข้างหน้ายังจะมีกองทุนรวมหรือบริษัทนี้อยู่อีกหรือไม่นะครับ อันนี้เราต้องเข้าใจจิตวิญญาณของความเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับเราเข้าใจธุรกิจถ้าเราไม่เข้าใจเราก็ไม่ลงทุนนะครับประการที่4งบการเงินแข็งแกร่งผมจะพาไปดูนะครับ 4.1 DE Debt to Equity อัตราส่วนระหว่างหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ย ควรจะสัก 0.8 เท่าลงไปหรือประมาณ1เท่าลงไปเนี่ยจะดีนะครับเพราะว่ายังมีโอกาสที่จะหายใจหายคอได้นะครับ นะครับ ถ้า 2 เท่าขึ้นไปเนี่ยถือว่าเยอะนะครับ แต่ถ้า 1 เท่าหรือต่ำกว่า 1 เท่าลงไปเนี่ยก็ยังมีสถาบันทางการเงินสามารถ support ได้นะครับ ก็คืออัตราส่วนของหนี้สินเนี่ยต้องน้อยนะครับ เงินสดมากๆเนี่ยจะดีนะครับ 4.2 CR Current Ratio นะครับ ดูว่า 1 เท่า 2 เท่า ถึง 5 เท่าอย่างเงี้ย ถ้าเกิน 5 เท่าไปนี่ก็ไม่น่าลงทุนเหมือนกันนะครับ เพราะบริษัทเนี่ยไม่รู้จะเอาเงินไปลงทุนแบบไหนนะครับ และก็นะครับ Quick Ratio นี่ก็อัตราส่วนสภาพคล่องแบบสูงนะครับ เร็วนะครับ มีการนะครับทำให้การหมุนเวียนภายในเนี่ยนะครับ สภาพคล่องดีนะครับ 4.3 รายได้ และกำไรสุทธิมีความเสถียร บางทีรายได้หรือยอดขายเนี่ยโต แต่กำไรสุทธิไม่โตตามก็มีเพราะค่าใช้จ่ายก็โตตามเยอะตามอย่างนี้เป็นต้นเมื่อรายได้หรือยอดขายโตและกำไรสุทธิเนี่ยต้องโตตามนะครับ กล่าวคือตลอดช่วงเวลา 10 ปีมาเนี่ยไม่มีผลขาดทุนเลย ยกเว้นให้ปีหนึ่งนะครับ แต่ต้องมีปันผลจากกำไรสะสม และต้องมี growth อัตราการเติบโตอย่างน้อย 33% ขึ้นไปนะครับในรอบ 10 ปี โดยเพื่อนๆเอาค่าเฉลี่ย 3 ปีต้นกับ 3 ปีท้ายมาคำนวณ และที่มาของกำไรสำคัญกว่ากำไรเสมอ นะครับ จำไว้นะครับเพื่อนๆ กำไรของบริษัทไม่สำคัญเท่ากับแหล่งที่มาของกำไรนั่นเองนะครับ 4.4 ROE Return on Equity นะครับ ค่าเฉลี่ย 3-5 ปีนี้ต้อง 15% ขึ้นไปนะครับ แต่ว่าไม่เกิน 35% นะครับ เพราะว่าอะไรถ้าเกิน 35% เนี่ย ผู้บริหารนะครับ อาจจะบุมบามขยายธุรกิจเนี่ยความรอบคอบจะน้อยเกินไปนะครับ แล้วก็ไอ้ที่เติบโตแบบฉาบฉวยเนี่ยบางปี ROE 8 บางปี ROE 20 บางปี ROE 100 บางปี ROE ติดลบอย่างเงี้ย ถ้าบริษัทนั้นวูบวับอย่างเงี้ยขึ้นลงแบบไม่เป็นสัดเป็นส่วนไม่สม่ำเสมออย่างเงี้ยนะครับ อันตรายนะครับ ไม่ควรถือระยะยาว ไม่เหมาะสำหรับพอร์ตเกษียณรวยนะครับ 4.5 EP ก็คือนะครับเราเอากำไรเนี่ยหารด้วยราคานะครับ ก็คือ EPS กำไรสุทธิหารด้วยราคาที่เราจะเข้าซื้อณราคาปัจจุบันเนี่ยต้อง 7% ขึ้นไปนะเพื่อนๆ 4.6 PE อันนี้เราใช้ค่าเฉลี่ยนะครับ อย่าใช้ตัวเลข PE เดียวโดดๆหรือปีเดียวนะครับ ต้อง 3-7 ปีนะครับ ต้องไม่เกิน 25 เท่า โดยเฉพาะ 3 ปีสุดท้ายเนี่ย เราเอาค่า PE 3 ปีล่าสุดเนี่ยบวกกันแล้วหารด้วย 3 นะครับ ไม่ควรจะเกิน 25-30 เท่านะครับ อันนี้ก็คือหลักของการตัดสินใจนะครับ ต่อไป 4.7 PBV Price to Book Value เนี่ยไม่ควรจะเกินนะครับ 2.5 เท่า ยิ่งถ้าเรา ได้ต่ำกว่า 0.75 เท่าได้จะดีมากๆนะครับ เพราะมีส่วนลดราคา 25% ขึ้นไปนั่นเองนะครับ แต่หุ้นดีนะครับ ปันผลดีนะครับ ผู้บริหารเก่งๆเนี่ยก็ส่วนมากก็ไม่ค่อยนะครับ แต่ว่ามีไหมก็ยังมีเยอะอยู่นะครับ 4.8 ครับ เราเอา PE เนี่ยกับ PBV เนี่ยคูณกันนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ต้องไม่เกิน 22.5 อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วคราวนี้ อันนี้คือเป็นการวินิจฉัย นะครับ ขั้นสุดท้ายว่าหุ้นถูกหรือหุ้นแพงได้เลยนะครับ PE คูณด้วย PBV นะครับ อันนี้จากหนังสือ The Intelligent Investor นะครับ นักลงทุนผู้ชาญฉลาด แปลโดยคุณเว็บนะครับ พรชัยนะครับ ผมใช้ฉบับอ่านปี 2553 นะครับ 800 กว่าหน้านะครับ หนังสือเล่มนี้ มีสรุปไว้อยู่นะครับ ประการที่ 5 ใหญ่ ๆ เลยนะครับ เมื่อมีปันผลตลอดช่วง 5-10 ปีขึ้นไปเป็นอย่างน้อย บางทีกองทุนเนี่ยเพิ่งเปิดมา 4-5 ปีเนี่ยกอง REIT กอง trust อะไรต่างๆเนี่ยกองทุนรวมเนี่ยเราก็โอเคอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นหุ้นบริษัทเนี่ยควรจะสัก 10 ปีขึ้นไปเป็นอย่างน้อย ไม่เคยขาดปันผลเลยนะครับ แม้แต่ปีเดียว จ่ายปันผลก็ควรจะ 5-7% ขึ้นไปนะครับ 8% 9% อย่างเงี้ยนะครับ 5% อย่างเงี้ยนะครับ แปลว่าหุ้นถูก ถ้าหุ้นที่จ่ายปันผลสูงๆเนี่ยนะครับ ถ้าเราเข้าเกณฑ์ทั้งหมดละ 1 2 3 4 5 นะครับ หากปันผลลดลงในหุ้นที่เราคัดสรรมาดีแล้วเหลือ 2-4% เนี่ยก็ให้ขายออกไปดูตัวอื่นที่เราทำ DCA ไว้นะเพื่อนๆ ในพอร์ตเกษียณรวยของเรานี่แหละนะครับ สมมติว่าเราซื้อไว้ 15 ตัวอย่างเงี้ย เราขายไปตัวหนึ่งเหลือ 14 14 ตัวเนี้ยเราไปดูว่าตัวไหนที่เข้าเกณฑ์แล้วก็ถูกนะครับ เราก็เอาเงินที่ออกจากตัวเนี้ยไปตัวนั้นนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ และต้องมี growth อัตราการเติบโตของเงินปันผลจ่ายนะครับ 5-10% ต่อปี ไม่ใช่ว่ารายได้ตัวกำไรโตแล้วนะครับ ปันผลไม่เพิ่มให้เราเลยอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือผู้บริหารคณะกรรมการผู้บริหารบริษัทเนี่ยเขาต้องการที่จะเอาเงินมาใช้ส่วนตัว และแสดงออกถึงความมีน้ำใจต่อผู้ถือหุ้นเนี่ยเขาก็จะจ่ายปันผลและถือปันผลเนี่ยเป็นอุดมคตินะครับใน USA เนี่ยมีการทำวิจัยของบริษัทดังๆเลยว่าบริษัทที่ มีการจ่ายปันผลเนี่ยทำให้ราคาหุ้นเนี่ยเสถียรแล้วก็มีการเติบโตและคนชอบนะครับ อันนี้ก็ถือว่าทำให้บริษัทเนี่ยเติบโตได้นะครับ หรือถ้าเราวัดง่ายๆแล้วถ้าอัตราเงินปันผลเติบโต 5-10% ยกตัวอย่างเช่น ปีนี้เขาจ่ายปันผล 50 สตางค์ ปีหน้าจ่าย 55 สตางค์ อันนี้ก็คืออัตราเงินปันผลเนี่ยเติบโต 10% นะครับ 10% นะเพื่อนๆอย่างปีนี้จ่าย50สตางค์นะครับปีที่แล้วจ่าย50สตางค์ต่อหุ้นปีนี้จ่าย55สตางค์ต่อหุ้นนี่คืออัตราเงินปันผลเติบโต 10% ต่อปีแล้วนะครับหรือเอาง่ายๆเลยในรอบผลประกอบการ12ปีที่ผ่านมามีการจ่ายปันผลเพิ่มขึ้นจากปีก่อนอย่างน้อย5ครั้งเนี่ยนี่คือเจ้าแม่ปันผลเลยนะครับบอกไว้12ปีเนี่ยนะครับที่จ่ายปันผลตลอดมาเนี่ยมีจ่ายเพิ่มจากปีก่อนหน้านะครับอย่างน้อย5ครั้งนะครับอันนี้ก็คือหลักเลยนะครับ อันนี้หลักการพิจารณาครับประการที่6ครับคือมี moat คือความได้เปรียบในเชิงการแข่งขันเป็นธุรกิจผูกขาดได้รับ สิทธิสัมปทานจากภาครัฐอย่างเงี้ยนะครับใครก็เข้าไปทำไม่ได้ถ้าไม่ได้รับใบอนุญาตอย่างนี้นะครับหรือเป็นบริษัทที่มีแบรนด์ที่แข็งแกร่งนะครับเป็นเจ้าใหญ่ของตลาดเนี่ยใครก็เบียดยากอย่างเงี้ยนะครับ หรือ ฟังความเห็นของอาจารย์ดร.นิเวศนะว่าถ้าบริษัทไหนอยู่ในตลาดทรัพย์มาอย่างน้อย10ปีเนี่ยนะครับอย่างน้อยๆ10ปีเนี่ยถือว่าแข็งแกร่งระดับกลางนะครับหรือมีความได้เปรียบในระดับกลางแต่ถ้า20ปีขึ้นไปเนี่ยถือว่ามีความแข็งแกร่งมาก30 40 50ปีเนี่ยฉะนั้นแล้วหุ้น IPO เนี่ยในข้อที่6เนี่ย เพื่อนๆไม่ต้องลงทุนเลยนะครับ หุ้นไหนเข้าตลาดใหม่ๆ5ปีนี่เพื่อนๆเว้นไปเลยนะครับยกเว้นกองทุนรวมนะครับ แล้วคราวนี้ประการที่7นะครับมีราคาสมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับสิ่งที่เพื่อนจะได้รับนะครับอัตราเงินปันผลตอบแทนอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าส่วนต่างราคาอย่างนี้นะครับ วันนี้ก็นำเสนอนะครับ ว่าด้วยคุณสมบัติของหุ้นพอร์ตเกษียณเนี่ย7ประการนะครับใน episode ต่อไปเนี่ยผมจะยกตัวอย่างจริงในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยให้เพื่อนๆได้ดูเลยนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆ